Welcome to พัทยาค่ะทุกคน ตอนนี้โออยู่ที่รีสอร์ทสไตล์สวนน้ำอีกแล้วค่ะ บรรยากาศสระว่ายน้ำแบบนี้เลยค่ะทุกคน มีโซนให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ ห้องนอนติดสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดินลงมาแค่นี้ค่ะ นิดเดียวค่ะ ถึงสระว่ายน้ำเลย และนี่คือสระว่ายน้ำค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นโซนของเด็กๆนะคะ แล้วก็เดินลงไปนี่นะ ตรงทรายๆเนี่ยค่ะ ตรงสีน้ำตาลเนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็นสระผู้ใหญ่แล้วค่ะทุกคน และห้องที่ทุกคนจะได้นะคะ เป็นแบบหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกค่ะ เดี๋ยวโอพาไปดูห้องต่อจากนี้นะคะ ที่มัดจำ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีสไลเดอร์ถึง 2 จุดเลยนะคะสระว่ายน้ำกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่คือระเบียงหน้าห้องค่ะ ออกเล่นน้ำทางนี้นะคะ ภายในห้องเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน คิตตี้น่ารักมากค่ะทุกคน แบบนี้เลยจ้า มุมในห้องสวยๆน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ห้องนี้ให้พักได้สี่ท่านนะคะ โต๊ะทานข้าวเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ มีเตาไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ จัดโปรสำหรับลูกค้าที่เม้นสนใจในคลิปนี้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะคะ 1690 ค่ะ สี่คนพ่อแม่ลูกจัดไปเลยค่ะทุกคน ที่นอนเสริมให้นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เพียง 1990 เท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆค่ะ ห้องสวยๆแบบนี้ที่พัทยา ใกล้ทะเลจอมเทียนด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน